มีหลายคนมากเลยนะคะที่สงสัยเกี่ยวกับเรื่องของการเป็นโรคคอพอก โรคไทรอยด์ และก็โรคเกี่ยวกับระบบของต่อมพาราไทรอยด์หรือว่าไทรอยด์นะคะสำหรับในคลิปนี้เนจะมาให้ความรู้เพื่อนๆเกี่ยวกับเรื่องของต่อมไร้ท่อที่เรียกว่าต่อมไทรอยด์นะคะ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยมีความกระจ่างเกี่ยวกับเรื่องของภาวะคอพอก ภาวะไทรอยด์หรือภาวะเนื้องอก ภาวะคออักเสบว่ามันจะมีผลยังไงกับร่างกายของเรา ต่อมไทรอยด์เป็นต่อมไร้ท่อชนิดหนึ่งที่อยู่บริเวณหน้าของลำคอ มีน้ำหนักประมาณ ยี่สิบ กรัมนะคะ ลักษณะคล้ายปีกผีเสื้อ ต่อมไทรอยด์ทำหน้าที่ผลิตและหลั่งไทรอยด์ฮอร์โมนเข้าสู่กระแสเลือด จากนั้นส่งออกไปออกฤทธิ์ที่อวัยวะต่างๆของร่างกายนะคะ ซึ่งจะอยู่ภายใต้การควบคุมของต่อมใต้สมอง และต่อมไฮโปทาลามัส โดยร่างกายจะมีการควบคุมการทำงานของต่อมไทรอยด์อย่างดี เพื่อรักษาระดับไทรอยด์ฮอร์โมนให้อยู่ในเกณฑ์ปกติตลอดเวลาค่ะ ไทรอยด์ฮอร์โมนมีความสำคัญในการกระตุ้นให้อวัยวะต่างๆทั่วร่างกายทำงาน โดยเฉพาะหัวใจและสมองนะคะ นอกจากนี้ยังควบคุมระบบการเผาผลาญของเซลล์ต่างๆ ระดับไขมันในเลือด ระบบย่อยอาหาร การควบคุมอุณหภูมิร่างกาย การทำงานของกล้ามเนื้อ หรือแม้แต่มีผลต่อความแข็งแรงของผิวหนัง ผม เล็บ ดังนั้นหากมีความผิดปกติของไทรอยด์ก็จะส่งผลกระทบต่อระบบต่างๆของร่างกาย ทำให้เกิดความผิดปกติตามมา ทีนี้เราจะมาดูอาการที่เกี่ยวข้องกับภาวะของไทรอยด์ผิดปกตินะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น หก กลุ่มนะคะเพื่อนๆ กลุ่มแรกเลยก็คือเกิดจากภาวะที่ ตัวฮอร์โมนไทรอกซินเนี่ยทำงานหลั่งออกมามากจนเกินไป เรียกว่าไทรอยด์เป็นพิษ ไทรอยด์เป็นพิษหรือภาวะไฮเปอร์ไทรอยด์นั่นเองค่ะ ไฮเปอร์ไทรอยด์เนี่ยนะคะ เกิดมาจากการที่ร่างกายเนี่ยมีการผลิตฮอร์โมนชนิดหนึ่ง ซึ่งเป็นฮอร์โมนเขาเรียกว่าไทรอกซินนะคะ ผลิตออกมาเพื่อที่จะกำจัดสารพิษที่เกิดขึ้นในร่างกายนะคะ ทีนี้ผลิตมากเกินไป การผลิตที่มากเกินไป ก็จะส่งผลให้คนที่เป็นไฮเปอร์ไทรอยด์เนี่ยมีอาการเหนื่อย ใจหวิว มือสั่น ใจสั่น เหงื่อออกนะคะ น้ำหนักตัวลด กินเท่าไหร่ก็ผอมนะคะ ไม่อ้วน อารมณ์แปรปรวนง่าย หงุดหงิดง่าย คันตามเนื้อตามตัวนะคะ แล้วก็ประจำเดือนจะผิดปกตินะ อันนี้คือเป็นภาวะของไฮเปอร์ไทรอยด์นะคะ แล้วทีนี้พอร่างกายเกิดภาวะไฮเปอร์ไทรอยด์แล้ว เจ้าของร่างกายยังไม่หยุด เขาเรียกว่าปัจจัยในการที่ทำให้ฮอร์โมนไทรอกซินผลิตสารตัวนี้นะคะ มันก็จะทำให้ คนคนนั้นเนี่ยเกิดภาวะที่เรียกว่าอ่อนล้าแล้วก็เหนื่อย เพราะหัวใจเต้นแรงทำงานหนักเนาะ ก็จะสวิงกลับมาเป็นภาวะที่เรียกว่าไทรอยด์ทำงานต่ำผิดปกติค่ะ ภาษาแพทย์เขาเรียกว่าไฮโปไทรอยด์นะคะ ร่างกายพยายามจะช่วยตัวเองด้วยการผลิตสารที่เรียกว่าไทรอกซินนี่นะคะ เพื่อที่จะกำจัดพิษ พอเจ้าของร่างกายไม่หยุดพิษนะคะ ร่างกายก็จะรู้สึกเหนื่อยเพลีย เพราะว่าทำงานหนักเนาะ จากการที่จะต้องเร่งผลิตสารตัวที่เรียกว่าไทรอกซินนี่แหละ พอทำงานหนักหัวใจอ่อนล้า หลังจากที่หัวใจเต้นเร็วเต้นแรงแล้วก็จะเกิดภาวะอ่อนล้า ก็จะสวิงกลับมาเป็นภาวะที่ต่อมไทรอยด์เนี่ยทำงานน้อย น้อยกว่าปกติ เรียกว่าไฮโปไทรอยด์นะ จะเป็นตรงข้ามกันนะคะ ทีนี้หลังจากที่เป็นไฮโปไทรอยด์แล้ว เจ้าของร่างกายก็ยังไม่รู้วิธีการหยุดพิษอีกเนาะ มันก็จะนำไปสู่ภาวะคออักเสบ ใครที่มีภาวะคออักเสบบ่อยๆนะคะ ก็เกิดจากพิษที่เราไม่ได้หยุดเขานั่นเองนะคะ ต่อจากคออักเสบก็จะเกิดภาวะคอพอก อย่างที่ทุกคนเห็นเนาะ จะคอจะแบบบวมๆ ซึ่งหลายคนก็จะพุ่งเป้าไปที่การขาดไอโอดีน แต่อันนี้นะคะเดี๋ยวจะบอกเลยว่าในปัจจุบันเนี้ยมันจะมี ปัญหาที่ทำให้เกิดคอพอกก็คือโบรไมด์หรือไอโอดีนปลอมนะคะ ไอโอดีนปลอมเนี่ยเกิดจากการที่ เกิดจากการแปรรูปอาหารในกระบวนการอุตสาหกรรมอาหารเนาะ อย่างเช่นแป้งแปรรูปมันจะเกิดสารโบรไมด์นะคะ อาหารอุตสาหกรรมเคมีทุกๆชนิด โดยเฉพาะแป้งขาวเส้นขาวขนมปังเบเกอรี่ อาหารเดดฟู้ดฟาสต์ฟู้ดทั้งหมดจะทำให้เกิดภาวะไทรอยด์อักเสบ ไทรอยด์ไม่เกิดความสมดุลนะคะ แล้วก็จะทำให้เกิดคอพอก ซึ่งคอพอกเนี่ยโดยปกติร่างกายเนี่ยต้องการไอโอดีนนะ แต่ต้องเป็นไอโอดีนธรรมชาติ ยกตัวอย่างเช่นเกลือดำเป็นไอโอดีนธรรมชาติ ดอกเกลือเป็นไอโอดีนธรรมชาติ แต่เราต้องทานให้อยู่ในปริมาณที่เหมาะสม แต่การได้รับไอโอดีนเทียมอย่างที่เนบอกเนาะ สารโบรไมด์เป็นไอโอดีนเทียม จากอาหารอุตสาหกรรมเคมีเนี่ย พอมันเยอะมากเกินไป ร่างกายก็พยายามขับออกร่างกายก็จะรู้สึกว่ามันเป็นพิษ มันร้อนเกินก็จะเกิดอาการคอพอกและอาการบวมนะคะ และถ้าเกิดว่าเรายังไม่หยุดปัจจัยที่มันทำให้เกิดพิษ ต่อมาก็จะพัฒนาเป็นเนื้องอกค่ะ และต่อมาก็จะพัฒนาเป็นมะเร็งนะคะ อันนี้คือกระบวนการการเกิดภาวะที่อยู่ที่ต่อมไทรอยด์ไม่ไม่ปกตินะ มันก็จะเกิดกระบวนการที่เป็นไฮเปอร์ไทรอยด์ ไฮโปไทรอยด์ คออักเสบ คอพอก เนื้องอก แล้วก็มะเร็งค่ะ อ่า ทีนี้เรามาดูว่าแล้วอะไรเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดสาเหตุดังกล่าวนะคะ ปัจจัยอันดับแรกเลยก็คืออาหารการกินค่ะ ในปัจจุบันนี้ไม่น่าเชื่อว่าเราจะเป็นโรคคอพอก แต่เราก็เป็นกันเพราะว่าอย่างที่เนบอก อาหารแปรรูปจากอุตสาหกรรมเคมี คือปัจจัยที่ทำให้ไปกระตุ้นโรค ทำให้เกิดฤทธิ์ร้อน ทำให้เกิดภาวะการอักเสบของต่อมไทรอยด์นะคะ เพราะฉะนั้นอาหาร ที่ดีคืออาหารธรรมชาติเดิมๆอย่างที่เนะบอกเนาะ ปัจจัยข้อที่สองก็คือจริงๆแล้วอยากจะเอาความเครียดมาอันที่หนึ่งนะ ปัจจัยข้อที่สองก็คือความเครียด ความเครียดเนี่ยจะทำให้เกิดภาวะเสียสมดุลนะคะ ความเครียดทำให้เลือดเป็นกรด ทุกครั้งที่ร่างกายเครียดเนี่ยร่างกายต้องสลายกระดูก เพื่อที่จะนำแคลเซียมมา balance กับในเลือดเนาะ เพื่อให้เลือดมีความเป็นด่างที่อ่อนๆ เวลาเราเครียดเลือดจะเป็นกรดนะคะ เพราะฉะนั้นความเครียดนี่แหละจะทำให้เกิดภาวะที่เลือดเป็นกรด แล้วก็กระตุ้นฮอร์โมนความผิดปกติของฮอร์โมนไทรอยด์ค่ะ ความเครียดเกิดขึ้นได้จากอะไรบ้าง จากอารมณ์ที่ไม่ดี ใจร้อน ขี้หงุดหงิด ความเครียดจากการออกกำลังกายที่มากเกินไปนะ ความเครียดจากการนอนพักผ่อนน้อย ลักษณะแบบนี้นะคะ อีกปัจจัยหนึ่งก็คือภาวะร้อนเกิน ภาวะร้อนเกินเนี่ยนะคะ เกิดมาจากปัจจัยของการกินอาหารที่เป็นอาหารอุตสาหกรรมเคมี อาหารตาย อาหารที่ไม่ใช่สดใหม่นะคะ ก็จะเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดภาวะร้อนเกิน อีกอันนึงก็คือการไม่ขับถ่าย การไม่ขับถ่ายการท้องผูกเนี่ย มันจะเกิดสารคาร์ซิโนเจนนะคะ สารคาร์ซิโนเจนเนี่ย มันจะมีผลทำให้ระบบภูมิต้านทานลดลง จำง่ายๆ สารคาร์ซิโนเจนก็คือพิษที่เกิดจากแก๊สที่มันที่มันหมักหมมจากการที่เราไม่ขับถ่ายนั่นเองค่ะ อย่างที่เนกกล่าวไปว่าทุกๆครั้งนะคะ ร่างกายเนี่ยตับเนี่ยจะส่งพิษออกมาตามท่อน้ำดีนะคะ เพื่อจะระบายทิ้งการไม่ขับถ่ายก็ตับก็จะดูดพิษกลับไปเหมือนเดิม ซึ่งอันนี้เขาเรียกว่าพิษตีขึ้น ก็จะเกิดปัญหาที่พิษเก่าตีขึ้น พิษใหม่ก็ยังไม่ได้ถูกขับระบายไป แล้วจึงเกิดปัญหาความเจ็บป่วยนะคะ เพื่อนๆ เราก็เป็นปัญหาที่เกิดกับที่เรียกว่าโรคคอพอก หรือว่ากลุ่มที่เกี่ยวข้องกับต่อมไทรอยด์นะคะ สำหรับในช่องของเนนะ เนจะเน้นให้ทุกคนเนี่ยดูแลที่ต้นตอเนาะ ดูแลที่สาเหตุของของโรคก็คือหยุดพิษนะคะ พิษของอาหาร อาหารอุตสาหกรรม โดยเฉพาะ ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ยได้ประกาศมาเนิ่นนานแล้วนะคะว่าอาหารที่เป็นคาร์ซิโนเจน หรืออาหารที่ก่อมะเร็งก็คือ หนึ่ง อาหารเนื้อสัตว์แปรรูปทุกชนิด ไส้กรอกลูกชิ้น แฮม รวมถึงพวกที่ใช้ไขมันเทียมด้วยนะคะ นั่นแหละจะทำให้เกิดภาวะการเป็นพิษเกิดขึ้นกับร่างกาย คนที่ชอบกินของปิ้งของย่าง พวกไม่ไหม้พวกนี้ก็จะก่อโรคทั้งหมดเลยนะ เราก็ต้องหยุดพิษ เราก็หมั่นระบายพิษนะคะ ขับถ่ายให้ได้วันละอย่างน้อย สองถึงสาม ครั้ง ดื่มน้ำให้เพียงพอนะ ผ่อนคลายความเครียดหายใจลึกๆ สโลไลฟ์ ใช้ชีวิตแบบใจเย็นๆ ใจเย็นๆนะคะ รวมถึงพักผ่อนให้เพียงพอหาเวลาไปออกกำลังกายทุกวันนะคะเพื่อนๆ อ่า ทีนี้หยุดพิษระบายพิษแล้วในส่วนของการเติมสารอาหารสำหรับคนที่เป็นไฮเปอร์ไทรอยด์มันจะมีอาหารบางชนิดที่ทานไม่ได้นะคะ ซึ่งเรื่องของอาหารเนี่ยเนจะยังไม่ได้ลงรายละเอียดในคลิปนี้นะคะ แต่เนจะเล่าถึงเรื่องของภาวะของโรคก่อน แต่จำง่ายๆก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่กินอาหารพิษเข้าไป เราทานแต่อาหารธรรมชาติเดิมสดใหม่ มันก็เป็นการป้องกัน เป็นการหล่อเลี้ยงจุลินทรีย์ตัวที่ดีของร่างกายของเรา ซึ่งนอกจากการทานผักผลไม้ ทานน้ำสมุนไพรที่เป็นคลอโรฟิลล์ฤทธิ์เย็นเนี่ย มันช่วยหล่อเลี้ยงจุลินทรีย์ตัวที่ดีแล้ว ถ้าใครที่สนใจผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับการเสริมระบบภูมิต้านทานเพื่อป้องกันโรค หรือใครที่เป็นโรคอยู่เนี่ย ก็สามารถที่จะใช้สารเบต้ากลูแคนเนี่ยเข้าไปช่วยได้นะคะ เพราะว่าเบต้ากลูแคนเนี่ยจะเป็นตัวที่ช่วยเสริมระบบภูมิต้านทานของร่างกาย เพราะการเจ็บป่วยนะคะ ร่างกายเนี่ยมีภาวะการป่วยเกิดมาจากภาวะความบกพร่อง หรือว่าขาดสารอาหารนั่นเองค่ะ สำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะมีสุขภาพที่ดี สุขภาพที่แข็งแรง อย่าลืมนะคะ หมอที่ดีที่สุดก็คือตัวเราค่ะ